มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนส่องความเคลื่อนไหว ขุยอัน หลังดับฝันคนจิ้นให้คู่กับแน็กชาลี เธอสวยและมีเสน่ห์และค่อนข้างโด่งดังในโลกออนไลน์มากๆนะคะสำหรับขุยอัน ติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวจีนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ที่ช่วงนี้เป็นที่ถูกพูดถึง และคนให้ความสนใจ หลังเข้าไปพัวพันกับนักแสดงหนุ่มแน็กชาลี จนเกิดกระแสจิ้นขึ้นมาค่ะ จนทำให้ขุยอันต้องออกมาตอบชัดเจนว่า รู้สึกเครียดที่มีคนเข้ามาดูไลฟ์เป็นจำนวนมากในช่วงนี้ อยากให้เข้ามาดูเพราะว่าติดตามตัวตนจริงๆ ไม่ใช่เข้ามาเพื่อจับคู่จิ้นกับใคร ไม่ได้อยากจะเข้าวงการบันเทิง แค่หวังว่าได้ใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนคนธรรมดาทั่วไป ขณะที่ล่าสุดพบความเคลื่อนไหวของขุยอันนะคะ บนอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาพของเธอ พร้อมด้วยข้อความอวยพรคนที่เข้ามาติดตามเธอ ท่ามกลางคอมเมนต์สนั่นต่างบอกว่าสวยมาก ส่องความเคลื่อนไหวขุยอันหลังดับฝันคนจิ้น ให้คู่กับแน็กชาลีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก td.com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ